สวัสดีครับ
ฝากช่องให้ยายแล้วยายจะพาลาไปละลาพ่อแม่พี่น้องไปละ ก่อนจากกัน
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบา
กดกระดิ่งด้วยจ้ะบ๊ายบาย
ย กดกระดิ่ง ติ๊ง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 
เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายน้อยกับพาลูกพาหลานมาลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่นะจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family แล้วนะจ๊ะพี่น้องตำคือเก่าละจ้ะ ละ <laughs> หัวกุ้งตำหัวกุ้ง ปิดประตูให้แม่หน่อย มามาพี่น้องตำบักฮุงหัวกุ้งทั้งกุ้งสุกกุ้งดิบ ผักกะมี่เหลียวไปเห็นตีพี่น้องกับปุ่นบังหน้ำใหม่ข่อยเนาะ ซื้อหน้ำใหม่มา30 บาท หน้ำใหม่เพิ่น ซุ่มเพิ่นตลาดอันเพิ่นมาจากต่างจังหวัดแม่พี่น้อง มันมาจากหิว ผักกะมี่ผักขา ผักคุณตู่ เอาผักอีตู้มากินน้ำพี่น้อง อันกินกับมันตำบักทั่วเข้ากันเข้ากันเด้ แซ่บๆหอมๆเวลากับหลายนั่นละ คือได้หัวกุ้งไหมพี่น้อง ไข่ปลาหมึกจ้ะ ผักอีตู้จ้ะ บักกอกไหมพี่น้องเพิ่นว่าบัก กอกบ่เป็นบักกอกก็บ่ฮู้นะก็ว่าเพิ่นว่าใส่ได้ ใส่บักเขือคืนพร้อมพี่น้อง กุ้งสุกก็มีกุ้งดิบก็มี นี่จ้ะ หลานไม่เล่นน้ำมือพี่น้อง
ถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้ ถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้
สดจ้ะ กินฟ้าวกินฟังคือเก่าอะจ้ะ สองไม้สองมือพี่น้อง ว่าตำบักหุ่งหลายอยู่เด้นี่พี่น้อง เครื่องโปะหมดเอาโลด
นี่เล่นด้วยกันก่อน
ใส่เครื่องมะเขือคืนจ้ะ
ไม่
กินมุมมั่ม
แค่ 5 บาท หนูแค่ 10 ที่จะขอให้ไปรับเองของเรา
แค่คนละ 1 บาท มีประโยชน์อะไรขนาดนั้น ไปตั้ง 1 บาท ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
50 บาท
เฮ้ย แต่ 200 200
ไม่ยังมันโอ้ไม่ได้
ชิมกับ
ผมแกะ
คิดฮอดคิดถึงพี่น้องหลาย มื้อวานบ่ได้มาแม่จ้ะ
อย่าทำเรื่องลูก หนูไม่สนไม่สน อาจารย์ออกไปแล้วค่ะ อาจารย์เก็บตัวเข้าไปที่ไหน
เอ๊ะ อย่างนี้ได้ใช่ปะ โอ้ย หนูให้20
อย่าตีกัน
เอามือก่อน
โอเค
มือก่อน
ไม่เอาไม่เถียงกันไม่เอาไม่เอาโทรศัพท์ใครเดี๋ยวพาไป
โอเค จะทำหนูเอ๊ะ
เอาแล้วโทรศัพท์พี่ไปไหน
นี่เครื่องที่หนูขึ้นมาของโรงเรียนอันนี้ฝากให้หนู
ที่ไหนอะ
ค่ะ
ที่มีไว้เหรอ
เดี๋ยว
ทำไมไม่รู้จะถือมา
แม่
แล้วปกติจะได้มือถือแล้ว
เนี่ยไม่มี
ไม่ดี
ก็จะหยิบยัง
ดีนะไม่มีใคร
กุ้งอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยลูกอร่อย
กุ้งทะเล
ตาคิด
หลาน กุ้งอร่อยไหมท่านวะ
สดสดอยากกิน
กินไม่ได้หรอกมันเผ็ด
เพราะว่า
ได้เผ็ดๆจ้ะ
กุ้งยังไม่ต้มสุก ก็มา
โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย กระเด็นโทตา น้ำ ยอดชะอมฟาด <laughs> ฟาดน้ำมากำหุ้งเข้าตานิดหน่อย
ตาม
ผู้ลงคนก็สิว่าสมหนาเนี่ยนะ <laughs>
บ๊ายบาย
กินสกปรกส้นล้นเนาะ
กดสมัครขายด้วยนะคะ
ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ที่แม่พ่อแม่ขอขายให้ได้ปะ จะเป็น แม่ลงในยูทูบ
เปลี่ยนฟันเหยินแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ปวดปากฟันไม่ได้
อย่างเมื่อกี้หนูอ่ะแย่ลงหนูดิ
หมื่น
แต่ว่าหนู ที่แต่ว่าหนูเด็กที่ออกแล้วเนี่ยแล้วว่า สวัสดีค่ะเอาไว้ช่องเพียงคือ channel
เห็นจะได้
เอ็นพี channel
เอาไปด้วย
ที่วันนี้เรานะคะจะมาถ่ายการ์ดที่เดี๋ยวเราจะ
ไม่เป็นไรถ้าอยาก
ค่อยไปเมื่อพี่น้อง
ถ่ายให้จะไปถ่ายให้ ในแต่ฉันไม่อยากถ่าย
ไม่อยากถ่ายแล้วว่าแต่ว่า
ไม่มาไม่ถ่ายเลย
อันนี้ โอ้ย เนาะ
นี่หนู นี่คือคุณหมอ
มันเป็นอยู่แล้ว
ร้านอยากเขากล้องน้ำเห็นว่าฝากกดไลค์กด subscribe พะนะว่า มาย่ากินจะข้าวก่อนได้บ้าง
อิ่มยัง
อืม
ยายอิ่มยัง
ทำไมลูก
เดี๋ยวไม่รู้
ยายน้อยก็สิกินหลังไมค์ก่อนเลยพี่น้อง บางแล้วจ้ะ สิกินเบิดนี่ล่ะ แต่ยายน้อยบ่อยากใช้เวลาหลาย มื้อละ 10 นาทีมาพบมาพ้อกัน พอหายคิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะ ยายน้อยคิดฮอดหมู่เจ้าทุกผู้ทุกคนนะจ้า มาลูกมา หลานอยากมา <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีครับกับลูกแล้ว
สวัสดีครับ
ฝากช่องให้ยายแล้ว ยายจะพาลาไปละ ลาพ่อแม่พี่น้องไปละ ก่อนจากกัน
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
กดกระดิ่งด้วยจ้ะ บ๊ายบาย
กดกระดิ่ง ติ๊ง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 
เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายน้อยก็พาลูกพาหลานมาลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่นะจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย